สวัสดีครับพวกผมนาชิครูนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมอะ Smash the Office นะฮะ ให้เราทำลายโอเค ไม่รู้ว่ามันเริ่มเกมเลย อันนี้อะไรนี่ไม้กระบองเหรอ เดินครับเดินก่อนโอ้มันมีเดินให้ มาทุบ ให้เราทุบนะฮะ มันบอกมันบอก อันไหนอะปุ่มทุบตรงไหนก็ได้ มันได้ด้วยโอ้ ทุบทุบทุบ ทุบแล้วหนึ่งนะ อือจึ๊บ ไม่ตายไม่ตายไม่เลิกไม่เลิกไม่ตายไม่เลิกไม่พักไม่เลิก โอ้ยเดี๋ยว อุ้ยไม่พังเหรอ โอ้ย เพิ่งรู้ ไป อุ้ยมีเวลาหนึ่งนาที ทำลายข้าวของไอ้ปีศาจ อย่า อย่า วู้ เยอะเอ้ยเอาให้มันมันตายตายตาย อย่าไม่รู้ไม่ชี้ ตายมันหมดเรื่องของแม่ง ไปลุมที่สองนะครับโอ้ย มามันแหลกเนาะ เกมมันแหลกอะ เฮ้ยเอาเข้าไปเฮ้ย ทำไมขวางทางทำไมล่ะ ขวางทางทำไมขวางทางทำไมทำไมล่ะทำไมขวางทางทำไม ขวางทางทำไมล่ะ เออขวางทางขวางทางอยู่เรื่อยเลย โอ้ยคนจะไปที่ทำไมไม่ได้ไป ขวางทางก็ขวางทางก็ขวางทางอ่ะ โอ้ย นี่เป็นเกมทำลายนะฮะ ทำงานทำลายใน office ของเรานะฮะ โอ้ยเอาเข้าไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยกระเด็นกระเด็น กระเด็นเก็บได้สิบบาทเอง ใช่สิบสองบาทแล้ว ไม่ไม่ทำไมนี่อุ้ย ลุงสามรู้สึกว่า มันจะเฟี้ยวไปหน่อย เฮ้ยไปเอาของเอาของ ไปยิงดี เอาของนะเป็นรูปเวลา ทำไมว่าจะไปทำไมจะไปทำไมต้องขวางด้วยโอ้ทุกคน อุ้ย ทำไมต้องมาขวาง ทำไม ทำไมล่ะ คนจะไปเอาเวลา เป็นรูปเวลานะ โอ้โห ตอนนี้เก็บได้สี่บาทแล้ว เวลาเก็บได้แล้วได้ทำอะไร ได้อะไร เก็บแล้ว อะไรอ่ะ ก็อุ้ยออกไปเอ้ย มันเหมือนอะไรเวลา หยุด เวลาไม่อยู่แล้ว ไม่ไม่ไปไม่ไม่พังไปไม่ไม่ไม่พังไม่ไม่พัง ไม่พังอ่ะ ไอ้ลุงที่สี่ยังไงไปแล้ว เดี๋ยวขี้เกียจพัง ลุงที่ห้าเลย ไป ลุงที่ห้าได้ ลุงที่ห้าแล้ว ขวางขวางทาง โอ้ยหมดเวลา โอ้ย time is up โอ้ย ป่า ป่าเถื่อนป่า มาดูนะ โอเคถ้าเรากดตรงนี้ไป use icon to upgrade ฮะ อ๋อ มีซื้ออยู่ โอ้ ผมว่าอันอื่นมันต้องเฟี้ยวกว่าแน่นอนโหดูดิ อุ้ย โอ้ยสองพันเจ็ดทำอะไรได้วะ เดี๋ยว ไม่ไม่ เอาที่เฟี้ยวๆหน่อย เอานี้แล้วกันขวานขวาน เอ้าจะเอาขวาน มันชอบกดมั่วนะ เย่ hard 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 นี่ดีกว่านะ อ่ะ งอ เฮดเฮด อ้าวอ้าวอ้าวชิบหาย ลืมซื้อด่านอ้าว จะทำไงอะ ทำไงอะ ทำไงอะเออ แล้วทำไงอะ เออ ก็ ขอจบเกมเพียงเท่านี้ เออก็ขอบคุณครับ